พาออกไปชมบรรยากาศข้างด้านนอกพี่น้อง โอ้บรรยากาศสวยงามแฮง ข้างนอกฝนตกพี่น้องมืดครึ้มเลย ตอนนี้ก็ ช่วงเวลาหกโมงเย็นเด้อพี่น้อง ฝนตกหากะเช้า ว้าว บรรยากาศฝนตก อันนี้จะเป็นทางเข้าห้าง บรรยากาศดีดีจ้ะทุกคนฝนตกใหม่ๆ บรรยากาศดีแฮง โอ้ยเบิ่งพี่น้อง เต็มเลยพี่น้อง ยังบ่ได้เอาไปไสเนาะยังเต็มอยู่เลย เบิ่งท้องฟ้า เจ้าโดเรมอนยังอยู่เหมือนเดิมจ้ะทุกคนยังบ่ได้ไปไสเด้อยังนั่งอยู่นี่ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ท้องฟ้าพี่น้องโอ้ยฝนตกใหม่ๆท้องฟ้าสวยงามมากๆเลย คนบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องมื้อนี้ นี่จะเป็นทางเข้าห้าง สวยงามห้างนี่จะเป็นอ่าชาวต่างชาติหลายพี่น้อง ชาวต่างชาติมาเที่ยวหลายคักพี่น้อง อันนี้เพิ่นจะ ซื้อซื้อปี้เข้าจั่งเข้าได้เนาะทุกคน ซื้อปี้จั่งเข้ามาได้เนาะถ้าเราบ่ได้ซื้อก็เพิ่นก็บ่ให้เข้าเนาะทุกคน เราต้องซื้อปี้เข้ามาเนาะ อันนี้จะเป็นท่าเรือเด้อทุกคน ถ้าคนหลายๆน่ะท่าเรือเด้อจ้ะ ท่าเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยจ้า บรรยากาศสดชื่นดีแรงทุกคนฝนหากะเซาเนาะ ฝนหากะเซาตกใหม่ๆเลยยังเปียกๆอยู่เลย อ่า ท้องฟ้าแจ่มใสเลย เบิ่งท้องฟ้า สวยเลย คนบ่ค่อยหลาย